ปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ อยากออกรถใหม่ รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท เราได้รู้จักยางใหม่ 2 รุ่น ยางสำหรับรถซีดาน ยางสำหรับรถ PPV ยางสำหรับรถออฟโรด รวมถึงเทคโนโลยี Seal Inside ของเขา ส่วนตัวแล้วผมชอบนะ Seal Inside ดีมาก ๆ กับความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนในวันนี้ เทคโนโลยีแบบนี้ความปลอดภัยแบบนี้ เราต้องยอมรับว่าเฮ้ยมาถูกทางแล้ว และอยากให้แบรนด์ยางอื่นๆนำเทคโนโลยีแบบนี้พัฒนาเทคโนโลยีแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อประโยชน์ของพวกเรากันเองครับ เรารู้จัก Pirelli มากขึ้น เรารู้จักเทคโนโลยีของเขามากขึ้น และนี่คือ Pirelli Driving Experience 2023 ครับ สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ วันนี้ครับเราอยู่ที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ เพื่อมาร่วมกิจกรรมของ Pirelli Driving Experience 2023 เพราะวันนี้นะครับ Pirelli เขามาแนะนำยาง 2 รุ่นด้วยกัน 1 คือ Cinturato Rosso เป็นยางสำหรับรถยนต์นั่งซีดานทั่วไปนะ Camry Accord จนถึงขอบ 21 นะและอีกหนึ่งรุ่นก็คือยาง Pirelli Scorpion AllTerrainPlus อันนั้นเป็นยางสำหรับรถออฟโรดรถ PPV รถ SUV รวมถึงอีกหนึ่งเทคโนโลยีคือเทคโนโลยี Seal Inside เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าป้องกันการรั่วซึมเมื่อยางคุณถูกตะปูตำหรือของมีคมตำจะมีเทคโนโลยีเข้ามาเคลือบในตัวเนื้อยางให้คุณวิ่งต่อไปได้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลองกันทั้งเจ้ายาง Cinturato Rosso นะครับยาง Scorpion AllTerrainPlus และเจ้า Seal Inside ดูซิว่าทั้ง 3 แบบทั้ง 3 อย่างเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไร อย่างเจ้ายาง Cinturato นะครับนี่ตัวนี้เขาเป็นยางที่บอกว่าเป็นยางสำหรับรถยนต์นั่งทั่วไป ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเน้นในเรื่องของความคงทนของเนื้อยาง เน้นในเรื่องของความเกาะถนน เน้นในเรื่องของการรีดน้ำและเน้นในเรื่องของกริปยางด้วย นี่คือดอกยางที่เขาเรียงให้เราเห็นนะ แต่ไซส์ไม่ได้ไซส์งี้นะไซส์งี้ไม่ไหวนะ แต่นี่เขาออกแบบมาให้เป็น mock-up มาให้ดูว่าการรีดน้ำเป็นอย่างไร ไหล่ยางเป็นอย่างไร การวางดอกยางเป็นอย่างไร นี่นี่นี่เดี๋ยวเราไปลองขับกันว่าเจ้า Cinturato Rosso สนุกแค่ไหน feeling เป็นอย่างไรรวมถึงเจ้าออฟโรดเจ้า PPV ด้วยว่าเป็นอย่างไรนะ และเทคโนโลยี Seal Inside ด้วย ดูซิว่าเหยียบตะปูแล้วมันไม่แตกมันแบนและมันยังวิ่งได้หรือเปล่าครับ และล็อตแรกเราเลยนะครับนี่ Accord จอดอยู่นี่เจอกับยาง Cinturato Rosso นะครับยาง Pirelli นี่เห็นไหมนี่ติดอยู่นี่เลย Cinturato Rosso นะครับเดี๋ยวไปลองกันไปลอง feeling ของยางตัวนี้กันว่า feeling เป็นอย่างไร grip การเกาะถนนเป็นอย่างไรเมื่อขับแล้วเนี่ยเหมือนอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าเงียบหรือเปล่านุ่มหรือเปล่าเกาะถนนมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวลองกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาร่วมกิจกรรมของยาง Pirelli นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะมียาง 2 รุ่นด้วยกันนะจะเป็นยางทั้ง on road แล้วก็ off road นะครับยาง on road ก็จะเป็น Cinturato Rosso นะครับซึ่งเป็นยางเกรดพรีเมียมขึ้นมานะครับมี 67 ไซส์ 67 รุ่นของ Pirelli ยางตัวนี้เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยภายใต้ 3 คอนเซปต์ด้วยกัน 1 คือในเรื่องของการเกาะถนน 2 ในเรื่องของความนุ่มเงียบ 3 คือในเรื่องของความคงทนในการใช้งานนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองกันที่สนามพีระในแต่ละ station ซึ่งทางทีมงานเขาก็ได้จัด set station ต่างๆไว้เราไม่ได้ขับ full lap แต่ว่าเราจะวิ่งในสนามพีระเป็น station มีทั้งสนามเปียกสนามแห้งนะครับเบรกในทางเปียกเบรกในทางแห้งมีทั้ง lane change นะครับมีทั้ง slalom ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันนะว่าคุณสมบัติของยางที่ทาง Pirelli เขาบอกมาเนี่ยเป็นอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ในตอนนี้นะเพราะตอนนี้เราขับเจ้า Accord ยางนุ่มแน่นอนเนี่ย feeling นุ่มมาละ นะ นุ่มมา นุ่มได้นะครับเงียบด้วย ยางค่อนข้างนุ่ม grip ยางดีนะ อันนี้ใน feeling ของอันนี้เป็น slalom นะครับ grip ยางได้อยู่ นะครับแต่ว่าเรามาในความเร็วปกติ นะครับไม่ได้เป็นความเร็วที่เร็วสูงอะไร นะครับ คือ grip ยางเนี่ยบอกเลยว่าเป็น grip ยางที่เน้นความนุ่มเป็นหลักตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราจับได้คือเฮ้ย ยางนี้นุ่มแต่ไม่ใช่ grip ยางแบบสปอร์ตนะ grip ยางจะมีแบบยุบตัวยุบตัวลงมาหน่อยแล้วโดยน้ำหนักรถด้วยรถในกลุ่มนี้เป็นซีดานที่เป็นตัวใหญ่เป็น Accord น้ำหนักตัวรถค่อนข้างเยอะเราดูกันนะคือไม่ได้ออกสปอร์ตจ๋า feeling ยางไม่ได้ออกสปอร์ตจ๋าแต่เป็น feeling ยางที่ออกนุ่มและแน่นเป็นยางที่เน้นในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันเลยเฮ้ยแต่เงียบดีเว้ยชอบตรงนี้เว้ยไป แล้วก็ไป ถึงจุดเบรกก็เบรกเต็มเท้า นะครับ
ประมาณเกือบ30
ก็ ถือว่าเป็นยางที่ให้ระยะเบรกที่ใช้ได้นะครับตัวนี้มันเป็นขึ้นเนินด้วย นะครับ กริปดี ถ้าพูดถึงในแง่ของความเป็นยาง รถบ้านนะครับถือว่าใช้ได้เลย เมื่อสักครู่เราเบรกเต็มเท้าในพื้นเปียก นะครับเดี๋ยวจะมาดูในพื้นผิวแห้งกัน ว่าเป็นอย่างไรนะครับเจ๋งดีเว้ยอันนี้ผมยังไม่ทราบราคา นะครับว่าเจ้า ยางตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่ตัวก่อนคือเจ้าตัว P1 นะครับตัวนั้นจะแข็งๆหน่อยตัวนี้นะเกาะถนนนะครับเบรกพื้นผิวเปียกพื้นผิวแห้งแล้วก็ความคงทนความยาวนานในการใช้งาน ก็ได้อยู่นะ ถ้ากระทืบขนาดนี้นะครับในความเร็วขนาดนี้ แต่มันเงียบ นี่เป็นหนึ่ง feeling ที่ผมชอบนะครับในเจ้ายางตัวนี้นะ ความนุ่มเงียบ grip ยางได้เลยครับ ครับผม grip ยางได้ครับท่านผู้ชมครับแต่จะนุ่มๆนิดนึงใช้ได้เลยครับท่านผู้ชมครับกับเจ้ายางตัวนี้นะ นี่ Accord เสร็จแล้วมาลอง Camry บ้างเปลี่ยนรถแต่ยางเหมือนเดิมรุ่นเดิมแบบเดิมเปลี่ยนรถยี่ห้อเป็น Camry ดูซิว่า feeling เขายังให้ความรู้สึกที่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับมาอยู่ในเจ้า Camry นะเปลี่ยนรถแต่ไม่เปลี่ยนยาง Pirelli Cinturato Rosso นะครับ feeling เหมือนเดิมคือนุ่มก่อนเลยนุ่มเงียบมาเลยเนี่ย เฮ้ย feeling นี้ผมชอบเฮ้ เอาเรื่อง balance ของรถนะครับแล้วแต่ความชอบนะ นี่แล้วแต่แต่ละบุคคลเลยครับว่าชอบรถในสไตล์ไหน นะครับ grip ยางดีไป grip ยางดีครับท่านผู้ชมครับยังยอมรับอยู่ grip ยางดีมากนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามา เบรกในทางเปียกนะครับ ดูกันนะไป นะฮะ ใกล้กว่า Accord หน่อย Accord มันหนักกว่าครับน้ำหนักเครื่อง Accord หนักกว่า นะแต่ balance รถผมชอบ Camry มากกว่านะ เดี๋ยวเราชะลอยเขาหน่อย Grip ยางดีมากนะครับ grip ยางดี อันนี้ต้องยอมรับว่า grip ยางเขาดี นะเดี๋ยวเราจะมาเบรกแห้งกันอีกหนึ่งที ดีครับ คือ feeling ของเจ้ายางตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าให้บอกกันโดยการใช้งานนะหลังจากที่เราขับมาหลายรอบแล้วนะครับอันนี้เราจะขับแบบชิวๆละจะได้อธิบายให้แฟนๆได้รับทราบด้วยว่ารูปแบบของยางเขาเป็นแบบไหนคือรูปแบบของยางตัวนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันเลยแต่หนึบแน่นนะนุ่มเงียบ แล้วก็หนึบด้วยนะครับคือในจุดนี้เนี่ยทาง Pirelli เองต้องการที่จะสร้างยางให้เรียกว่ามีคุณสมบัติที่ค่อนข้างจะ ครบทุกด้านนะสปอร์ตได้ไหมยางนี้ไม่ได้ตอบโจทย์สปอร์ตจ๋านะครับเนี่ยถ้าเราเข้า grip หนักๆเนี่ย ยางไม่ได้ grip แบบคมสปอร์ตจ๋าๆแต่เป็นยางที่ นุ่มนวลให้ความนุ่มนวลคือเป็นการใช้งานในความเร็วแบบปกติ นะครับไม่ได้เป็นความเร็วแบบความเร็วจัดจ้านนะเนี่ยนะ grip ยางมันยังไม่จิกลงไปแต่ถามว่าในการใช้งานปกติทั่วไปดีไหมดีเป็นยางที่ตอบโจทย์ในการใช้งานแบบทั่วไปอย่างเงี้ยเหลือเฟือต้องใช้คำว่าเหลือเฟือเป็นยางที่ตอบโจทย์แบบเหลือเฟือเนี่ยเดี๋ยวดูการรีดน้ำ นะครับ เนี่ย feeling การรีดน้ำเนี่ยรีดฉีดออกไปเลยนะครับรีดน้ำค่อนข้าง grip อันนี้ต้องยอมรับครับว่าพัฒนาการหรือเทคโนโลยีของยางในแต่ละรุ่นในแต่ละแบบที่ถูกพัฒนาออกไปเนี่ยมันดีมากขึ้นเรื่อยๆใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการวางดอกยางในเรื่องของการออกแบบร่องรีดน้ำต่างๆรวมถึงคุณสมบัติของวัตถุที่นำมาใช้ในยางนะให้มีความคงทนมากขึ้นเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจตัวนี้ นะครับ ดีดีแต่ที่ชอบสุดคือนุ่มเงียบและแน่นนึบเลย แต่ยังไม่ใช่สปอร์ตจ๋าๆนะจ๊ะเข้าใจตรงนี้กันด้วยนะจ๊ะไม่ใช่ยางสปอร์ตจ๋านะจ๊ะเป็นยางที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีมากๆเร็วก็ได้เฮ้ยเจ๋งไว้เจ๋งไว้ นี่ครับยางตัวนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับเขามีตั้งแต่ขอบ15นิ้วจนถึง21นิ้ว67ซีรีส์ให้คุณเลือกโอ้โห ตามสบายเลยจ้าชอบแบบไหนรักแบบไหนมียี่ห้อไหนไซส์ยางไหนมาลองดูครับแล้วจะได้รู้ว่าเฮ้ย Pirelli ตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยใช้ได้เลย ผ่านตัวนี้เจ๋งดีครับ ยาง Pirelli เดี๋ยวเราไปลองออฟโรดกันและไปลองดูเทคโนโลยี Seal Inside กันด้วยครับผม นี่ครับ รอเราอยู่แล้ว Toyota Fortuner Leader แต่ให้ไปดูยางก่อน นี่ นะ Fortuner Leader มาเจอยางนี่เลย สวยไหมอ่ะ นี่ Scorpion AllTerrain Plus นี่สวยมากนะ ดูเนื้อยางดูดอกยาง และนี่แก้มยางนี่มีตัวกาดกันบาดด้วยนะ ตัวนี้นะครับ กันหินเหินบาด 265 60 R18 แล้วดูร่องยางดูดอกยางนี่ครับ นี่ ทุกอย่างถูกวางเรียงให้เป็นแนวนอนแบบนี้นะ นี่เพื่อพื้นสัมผัสที่ดีมากขึ้น และนี่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตรงขอบดอกยางเนี่ยเขาจะมีตุ่มเล็กๆเห็นนะ ตุ่มเล็กๆตรงนี้ ตุ่มเล็กๆทุกตุ่มเลยนะครับ ทุกดอกเลยเนี่ยที่เป็นปั๊มขึ้นมาเนี่ย เป็นทุกตุ่มเลย อันเนี้ยเขาบอกว่าเอาไว้ลดพวกเศษหิน เศษทราย เศษ สิ่งมีคมต่างๆ ที่จะมาทำร้ายดอกยางนี่ตรงนี้มา เฮ้ยโอเคนะ การดีไซน์ของเขาทุกอย่างมีเหตุมีผลหมดนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกยาง ไม่ว่าจะเป็นร่องยาง ไม่ว่าจะเป็นขนาดของดอกยาง ทุกอย่างมีเหตุและผล ไม่ได้เน้นแค่ความสวยงามอย่างเดียว แต่ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของยางชุดนี้ ยางชุดนี้ไหลยางเน้นความคงทน ไหลยางนี่นะครับไหลยางเน้นความคงทน เน้นกริปของการเกาะถนน เน้นในเรื่องของการรีดน้ำเน้นในเรื่องของความคงทนของยาง การใช้งานยางต้องยาวนานด้วย นี่คือคุณสมบัติของเขา การเกาะถนนเดี๋ยวต้องไปดูกัน แต่เท่าที่เราเห็นสนาม เท่าที่เราเห็นระยะทางและ station ต่างๆ แล้วเนี่ย ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ วันนี้ต้องบอกตรงเป็นแค่ touch and feel สำหรับยางออฟโรดนะครับ มันเป็นแค่สัมผัสเล็กๆ เท่านั้น เราจะต้องมีการเอาเจ้าตัวนี้ไปลองขับกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาดูกันซิว่าคุณสมบัติเนี่ยเป็นอย่างที่เขาคุยกันหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไปขับกันแบบเล็กๆ น้อยๆกับเจ้า Scorpion AllTerrain Plus กันครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ในเจ้า Fortuner นะ เพื่อมาลอง ยาง Pirelli Scorpion นะครับตัว AllTerrain Plus เราเคยลองเจ้าตัว Scorpion AllTerrain ไปแล้วนะครับนี่เป็น AllTerrain Plus มีการเพิ่มเติมในเรื่องของดอกยาง มีการเพิ่มเติมในเรื่องของ grip แล้วก็แน่นอนครับยังคงเน้นในเรื่องของความนุ่มนวลด้วย ความทนทานของเนื้อยางด้วยนะครับ การรีดน้ำต่างๆนะ Pirelli เขาเน้นความเป็น Scorpion นะครับในยางที่เป็นออฟโรดยางสำหรับรถ PPV SUV ขนาดใหญ่ ก็มาลองดูกันครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่ feeling แตกต่างจากเจ้าตัว Scorpion ที่เราเคยขับหรือเปล่า วันนี้เราก็เป็น ตัว plus นะครับก็ grip ยางก็ดีครับเนียนๆนะเขาเน้นมาในความเป็นสุขุมนุ่มนวลนะครับเดี๋ยวเรามาดูใน feeling การตะกุยตะกุยนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็ นุ่มนวลนะครับ ก็มาเป็นความนุ่มนวลจะเป็นหลัก ยางเก็บอาการ ดีเหมือนกันนะครับแต่นี้เราเรียกว่ามาลองกันแบบบางๆยังไม่เจอพวก มัดยังไม่เจอพวก terrain ที่เป็นตะกุยตะกุยเท่าไหร่ อันนี้ก็จะได้ feel แบบสบายๆ soft ๆหน่อย grip ยางมาเน้น grip ยางที่เกาะเกาะหน่อย ก็คือได้ทั้ง on-road แล้วก็ออฟโรดนะครับ ยางในกลุ่มนี้ นะครับนี่เราก็จะเป็นหินลอยนะครับเป็นหินลอย ดู ก็ grip ยางก็ได้อยู่ครับ ครับการเบรกก็อะไรก็ ได้อยู่นะแต่อยากเจอทางที่เป็น ทางลื่นทางเปียกด้วยนะครับตอนนี้เราได้ feel ของ grip ของถนนหน่อยหนึ่งละ นี่ก็จะมาเจอกับทางที่เป็น เรียกว่าทรายลงน้ำหน่อยนะครับ พอได้พอได้อันนี้เราบอกว่าพอได้เพราะว่าระยะทางในการขับมันยังบอกอะไรไม่ได้มากนะครับแต่ถ้าในเรื่องของรูปลักษณ์ดอกยางเทคโนโลยีการวางดอกยางเนี่ยดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะกริบเลยแต่ว่าลองมันต้องหนักกว่านี้อีกนะครับมันต้องมีระยะทางในการขับที่เยอะกว่านี้มากๆนะครับแต่นี้มาสัมผัสเรียกว่าสัมผัสแบบความรู้สึกเบื้องต้นก็ถือว่าเป็นยางที่เอาสวยไว้ก่อนนะเอาสวยเอาหล่อได้เลย แต่ว่าถ้าสมรรถนะขอต้องมีกันอีกสักรอบหนักๆกันอีกสักรอบหนึ่งนี่มาแบบ Touch and Feel ท่านผู้ชม Touch and Feel ครั้งหน้าครั้งหน้าเจ้าตัว Scorpion AllTerrain Plus เจอผมแน่ครั้งหน้าครั้งหน้าในสนามจริงในการใช้จริงๆนะครับอันนี้มา Touch and Feel เนี่ยวิ่งใน On Road ได้เลยนะอันเนี้ย คือผมว่าจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือวิ่ง On Road ดีเนี่ยจะมาเนียนๆหน่อยไม่เด้งมากนะครับไม่ดิ้นเยอะพอได้อยู่ เนี่ยคลิปยางเก็บพอได้นะครับโอเคโอเค เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับอีกหนึ่งยาง นะครับแต่เนี้ยได้หล่อหล่อจริงสวย ลายดอกยางสวยมากนะครับ และเนี่ยครับท่านผู้ชมครับการลองขับเล็กๆน้อยๆนะครับเป็น Touch and Feel กับเจ้ายาง Pirelli Scorpion AllTerrain Plus นะ ยางตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดเดี๋ยวผมพาไปอธิบายในรายละเอียดของพวกดอกยางต่างๆนะครับว่าเขาเรียงแบบไหนการวางตำแหน่งของร่องยางเป็นอย่างไรแล้วการวางตำแหน่งแบบนั้นตอบโจทย์อะไรมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับวันนี้แค่สัมผัสกันเบื้องต้นครับโอกาสหน้าเราได้เอาเจ้ายางตัวนี้ไปลองในพื้นที่จริงสถานการณ์จริงแน่ๆแต่วันนี้แค่มารู้จักกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งสถานีครับอีกหนึ่งเทคโนโลยีของเจ้า Pirelli กันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคืออะไรครับผม นี่ครับสถานีสุดท้ายครับ Seal Inside มีการซีลด้านในของยางนี่คือชื่อเทคโนโลยีของเขา เราไปดูกันว่าเจ้า Seal Inside คืออะไร Seal Inside คือหนึ่งในเทคโนโลยีของยาง Pirelli นะครับที่เขามีวัตถุดิบที่เคลือบอยู่ด้านในของยางนะครับเรียกว่าเป็นเจลด้านในของยาง แล้วเมื่อยางเรานะครับถูกวัตถุแหลมคมตำไปอย่างเช่นตะปูนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมจะเห็นตัวนี้ตัว Inside ข้างในเนี่ยนะครับตัวเจลข้างในเนี่ยเขาจะวางไว้ในตำแหน่งที่อยู่แนวระนาบเท่านั้นนะไม่เกี่ยวกับแก้มยางนะจะอยู่แนวตรงๆแนวระนาบตรงนี้เท่านั้นถ้าคุณโดนวัตถุตะปูตามปุกปักปุกปักปุกปักไปเจ้าซิลิโคนเจลตัวนี้จะเข้าไปอุดรูรั่วของตะปูทันทีรวมถึงเมื่อตะปูหลุดออกไปแล้วด้วยเจ้าซิลิโคนตัวนี้ก็จะเข้าไปอุดเหมือนกันตัวรถที่นำมาทดลองนะครับเนี่ยตามไปแล้ว20กว่ารู20กว่าครั้งยางยังไม่เป็นไรยังสามารถวิ่งได้ตามปกติยังสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกตินี่คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆของ Pirelli ยางเทคโนโลยียางในวันนี้นะครับเจ้าตัว Seal Inside เนี่ยจะมาอยู่ด้านล่างของยางแบบ รันแฟลต ยาง รันแฟลต นี่เรารู้กันอยู่แล้ววิ่งไปตะปูตามไม่มีปัญหาวิ่งเข้าสู่ได้วิ่งไปในที่ปลอดภัยได้ 80-90 กิโลเมตรได้ในระยะทางนั้นแต่ตัวนี้ระยะเวลาพวกนี้5ปีนะยางเนี่ยอายุการใช้งานเขา5ปีหรือเราใช้งานยางเนี่ย3ปีแปลว่าคุณถูกปูปะปูปะปูปะไปเนี่ยภายใน3ปีไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยนะสบายๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการตำนะครับท่านผู้ชมครับลักษณะของมีคมที่เข้ามาคือตำเข้าไปตรงๆไม่ใช่ฉีกไม่ใช่บาดนะตามแก้มยางนี่ไม่นับนะเพราะเขาไม่ได้มี Seal Inside ด้านแก้มยางเขามีเฉพาะตัวหน้ายางนี่เท่านั้นนะครับตำเข้าไปเลยปุ๊ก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 ไปเจ้าตัวเจลนี้ เข้าไปทดแทนเลยเข้าไปอุดรูรั่วได้เลยอันนี้คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีที่จะเข้ามาแทนเทคโนโลยียางรันแฟลตแน่นอน ราคาถูกกว่าไม่แข็งแน่ๆรันแฟลตแข็งมากๆตัวนี้ไม่แข็งแน่ๆและ Pirelli กำลังนำเทคโนโลยีนี้ใส่ในยางทุกประเภทของเขาในวันนี้นะเทคโนโลยี Seal Inside เนี่ยยังอยู่ในไม่กี่รุ่น Scorpion Verde มีอยู่ Verde ที่มันอยู่ในกลุ่ม SUV นะ CX-5 CRV เนี่ยมีอยู่นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ Pirelli ตัว Cinturato P7 นี่มีนะครับแต่ตัวอื่นยังไม่มีเขากำลังใส่เทคโนโลยีนี้เข้าไปให้ครอบคลุมได้มากที่สุดเพราะตรงนี้เป็นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นในเรื่องของความสะดวกสบายของลูกค้านะครับรอครับรอแล้วถ้ามีข่าวคราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีแบบนี้ autolifethailand จะนำมารายงานที่แฟนๆได้รับทราบนะครับเดี๋ยวแฟนๆดูภาพประกอบได้เลยว่าการทำงานของเจ้า Seal Inside เนี่ยทำงานอย่างไรนี่วิ่งมาแล้วนะครับ กำลังวิ่งนี่กำลังวิ่งมาแล้วนะเมื่อกี้เขาตำไปแล้ว5ดอกนะครับตะปู5ตัวแล้ววิ่งรอบสนามพีระแล้วดูกลับมาซิว่า ยางเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ผมดูหลายรอบละยางยังเหมือนเดิมแรงดันลมยางเหมือนเดิม นี่คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีของยาง Pirelli ในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับท่านผู้ชมครับว่าการลองขับการมาร่วมงาน Pirelli Driving Experience 2023 นะครับ มีทั้ง Cinturato Rosso นะครับ มีทั้งเจ้าตัว Scorpion AllTerrain Plus นะครับ แล้วก็ตัว Seal Inside เนี้ยเป็นอย่างไรบ้าง ขับแล้วลองแล้วเห็นแล้วรู้สึกอย่างไร เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามานั่งในรถในยางที่ถูกตำด้วยตะปู และเป็นยาง Pirelli ที่มีเทคโนโลยี Seal Inside ข้างใน นะครับ เมื่อกี้ทับตะปูไปแล้ว 5 ตัว นะและนี่วิ่งปกติเนียนๆนะครับ ดูแรงดันลมยางได้ว่าปกติหรือเปล่า feeling เป็นปกติเลยนะ อันนี้ถ้าพูดกันตามตรงก็คือเหมือนกับเราวิ่งอยู่บนท้องถนนและทับตะปูแหละ ยางมันไม่ฟิบ ยางมันไม่รั่วไม่ซึม เพราะเทคโนโลยีที่เป็นซิลิโคนเจลเนี่ยเข้าไปอุดรูรั่วหมดแล้ว เรามาให้คุณเห็นจริง ๆว่าดูนะครับ นี่หน้าขวานะ ทับไป 5 ตัวตะปูแหลมๆ ปัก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 เข้าไปเลย ทับขนาดนั้นนะไม่รอดนะยางปกตินี่ไม่รอดนะ ตายตรงนั้นเลยนะ นี่ วิ่งอยู่รอบๆ นี่วิ่งมา 5-6 รอบแล้วนะ และไม่ได้วิ่งที่ทับครั้งเดียวแล้วไปนะเขาทับซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ มี station กี่ station นะครับ มีนักข่าว 3 กลุ่มเขาก็ทับ 3 รอบนะครับ นี่ทับไปไม่รู้กี่รูแล้วอ่ะ ถ้าจะพูดกันไปจริง ๆ นี่ก็แปลว่าคุณเชื่อใจได้ว่าการทำงานของเจ้าเทคโนโลยี Seal Inside เนี่ย เฮ้ย มันทำงานได้จริง นี่ แล้ว feeling ของยางก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
feel น่าเห็นนะ
ก็คือจริงๆตัวยางอะครับ
ครับ
มันก็ถ้าความรู้สึกถ้าเอาจริง5รูก็ถ้าโดนจริงๆก็น่าจะฟิบแบนไปแล้วครับมันก็ขับปกติ
ครับ
ตัว TPMS ตั้งไว้อันนี้ติดที่เพิ่มขึ้นไปแล้วก็อันนี้ของตัวรถ
นี่ครับ ดูว่านี่แรงดันลมยางนะ หน้าขวานะครับ 31 ก็คือ basic เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร หรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงก็แบบบางๆมาก เพราะก่อนที่ตัวเจลจะเข้าไปอุดเขาก็อาจจะมีซึม leak นิดๆนะครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อการขับขี่นะครับ เวลาคุณเข้าไปที่ปั๊มน้ำมันตรวจเช็คยางปกติ คุณก็เติมลมยางกลับไปในแรงดันลมยางที่คุณต้องการ โอเคมากๆ เฮ้ย โอเคมากครับ นี่คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ น่าชื่นใจมาก ๆ และต้องขอบคุณ Pirelli ด้วยที่พัฒนาเทคโนโลยีแบบนี้มาให้ลูกค้าได้ใช้กันจริง ๆ ครับ นี่ครับเทคโนโลยี Seal Inside ของ Pirelli ครับ และเนี่ยครับท่านผู้ชมครับกับการเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ Driving Experience ของ Pirelli เขานะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เราได้ประสบการณ์ในการได้ลองขับยางถึง 2 ตัวใหม่ด้วยกันนะครับ Scorpion AllTerrain Plus เป็นยางสำหรับรถ PPV นะตัวนี้เน้นนุ่มนวลเน้นทนทานนะครับ เน้นเกาะถนนทั้งทางฝุ่นแล้วก็ทางดำแต่ ในส่วนของ Scorpion AllTerrain Plus เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เราเป็นการลองได้แบบเล็กๆ น้อยๆเท่านั้น เป็น feeling แบบ Touch and Feel ยังไม่ได้ feeling อะไรมากมาย เห็นแต่ลายล้อที่เฮ้ยโอเคดูดี เห็นแต่การสัมผัสแบบเบื้องต้นเท่านั้นว่าเฮ้ยเขานุ่มนวลได้ เขาเกาะถนนได้ แต่จริง ๆ จะเป็นอย่างไร อันนี้ขออุบอิบไปก่อน เพราะเราได้ขับน้อยมากๆ ในเส้นทางการทดสอบเนี่ยยังจับอาการได้ไม่ค่อยมาก แต่สำหรับเจ้า Cinturato Rosso นะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเป็นยางเรเดียลสำหรับนี่ Accord Camry นะครับ มีตั้งแต่ไซส์ 15 นิ้วจนถึง 21 นิ้วเนี่ย เราบอกได้เลยว่านุ่มเงียบคุณได้เจอแน่นอนเกาะถนนได้ grip ยางเกาะดี แต่บอกได้เลยว่าไม่ได้เน้นสปอร์ตจ๋า เน้น grip ยางที่เกาะถนนแบบนุ่มนวลแบบชิลสบายๆ เป็นยางที่เน้นสำหรับใช้ชีวิตประจำวันได้ดี ความทนทานเขาบอกว่าดีนะครับ การรีดน้ำดูจากเทคโนโลยีร่องยาง ดูจากเทคโนโลยีการวางตำแหน่งของดอกยาง รีดน้ำได้ แต่ก็ต้องขอลองกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไร แต่ในสัมผัสนี้ในรอบสนามพีระเซอร์กิตครั้งนี้ เรารู้ว่าเฮ้ยระยะเบรกในพื้นผิวแห้ง ในพื้นผิวเปียกทำได้ดี ความนุ่มเงียบทำได้ดีมาก เฮ้ยตรงจุดนี้ผมชอบนะ นุ่มเงียบดีหนึบได้ด้วยนะครับ ส่วนจะเป็น racing มากจ๋าหรือเปล่าบอกได้เลยว่าไม่ได้มากจ๋าอย่างที่เราเรียนให้ทราบแต่ต้นอยู่แล้ว เน้นใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปผ่านแน่ ๆ และนี่คือเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับท่านผู้ชมครับ ที่ autolifethailand นะครับมาร่วมกิจกรรมของ Pirelli Driving Experience 2023 ครั้งนี้ เราได้รู้จักยางใหม่ 2 รุ่น ยางสำหรับรถซีดาน ยางสำหรับรถ PPV ยางสำหรับรถออฟโรดรวมถึงเทคโนโลยี Seal Inside ของเขา เรารู้จัก Pirelli มากขึ้น เรารู้จักเทคโนโลยีของเขามากขึ้น และนี่คือ Pirelli Driving Experience 2023 ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับยาง Pirelli รุ่นใหม่ๆ เทคโนโลยี Pirelli ใหม่ๆ อย่าง Seal Inside ส่วนตัวแล้วผมชอบนะ Seal Inside ดีมากๆ กับความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนในวันนี้ อยากให้เจ้าเทคโนโลยี Seal Inside เนี่ยกระจายมากขึ้นกว่านี้ อยากให้เทคโนโลยี Seal Inside เนี่ยมีมากในยางหลากหลายรุ่นมากกว่านี้ ถ้าเป็นไปได้มันจะดีมากๆครับท่านผู้ชมครับ เทคโนโลยีแบบนี้ความปลอดภัยแบบนี้ เราต้องยอมรับว่าเฮ้ยมาถูกทางแล้ว และอยากให้แบรนด์ยางอื่นๆนำเทคโนโลยีแบบนี้พัฒนาเทคโนโลยีแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อประโยชน์ของพวกเรากันเองครับ วันนี้ autolifethailand.tv ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ